ຕົວບັກເຍີ
ເອົາເລີຍ.
ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີທຸກທ່ານ. ບັນຍາກາດຕອນຄ່ຳນະ ຂ້ອຍຈະພາພີ່ນ້ອງອອກຫາການກົບນ້ອຍກ່ອນ. ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກນີ້ກົບນ້ອຍມັນຫູ ຂ້ອຍຈະພາພີ່ນ້ອງລຸຍຝົນນຳດຽວນະ. ນີ້ ຄົນກິນໄປແລ້ວໂຄມນີ້ ຢູ່ການບໍ່ ຢູ່ການນີ້ພໍບໍ່ ຢູ່ໄປ ພໍທີ່ມັນຫວານເດີນີ້ ເອົາດັງໆ ໄປຕິດຕາມຮັບຊົມນຳດຽວນະ. ນີ້ຝົນກໍໄດ້ແຫ້ງເກືອບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຂ້ອຍຈະໄປຫາການກ່ອນ ການຢູ່ຕາມກາງນານະ ເລາະຕາມຄັນນານະ ວ່າມັນຈະໄດ້ຫຼືບໍ່ນະ. ໄປຕາມຊົມນຳດຽວ. ໂອ້ ຝົນຕົກແຮງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຮງແຮງເຮົາເລີຍ. ຄ່ອຍຈັກທົນໜາວໄດ້ຈັກເທື່ອນະ ກາງຈອງຢູ່ເນາະ ມັນລົ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົ້ມ ລົ້ມໜາວແລ້ວເດ້ນີ້ ລົ້ມເລີຍ. ເບິ່ງຕິດຕາມຊົມເດີ ມັນຈະໄດ້ຊ່ຳເລີນະ ລົ້ມຂະໜາດ ເລາະເບິ່ງກ່ອນ ຖ້າມັນເຫັນກົບກະລຸຍຕໍ່. ໄດ້ຈັກໂຕ ເລີ່ມໜາວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ລອງມັນຈະພໍກົບຢູ່ບໍ່? ພໍລະທົນໄດ້ຊ່ຳເລີນະ ລອງເບິ່ງນະ. ຫາກົບນີ້ເອາະດີໄດ໋ ຫູຫອມໂພດກົບນີ້ ແຕ່ບັນຫາຄືຂ້ອຍທົນໜາວໄດ້ບັດນີ້. ນີ້ ນີ້ ເຫັນແລ້ວໂຕນັ້ນ ນີ້ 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 ນັ້ນນະ ໂອ້ ຄືລັກແທ້ ລັກອີ່ຫຼີນີ້ ມັນຫາກະຍໍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ໄປນະ ກັບເຮົາມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກພາມເລີ່ມລະ ກັບເຮົາມາເຮືອນເມະພີ້ ພໍຝົນສະຫວ່າງຈັກໜ້ອຍຈະໄດ້ໄປໜ້າຫ້ວຍກະປູນະ ອ້າຍເພິ່ນກໍໄປນຳ ເພາະວ່າຂ້ອຍລົງມາເອົາຂອງຢູ່ພີ້ນະ. ເບິ່ງພາບເລີ່ມໆນະ ເບິ່ງວ່າ ຝົນຕົກຊຸດນີ້ນະ ແຮງຂະໜາດໂລດ ແຮງຕົກມື້ນີ້ນະ. ພໍອອກໄປ ພີ່ພໍ່ຮອດເທເລີ ຂ້ອຍຢ້ານຟ້າເລີ່ມແຫ້ງລະ <laughs> ຂ້ອຍເຮົາມາ ແລ່ນເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ພໍ່ເຮົາໄດ້ກົບ ຊ້ຳເຫັນກົບຕົວດຽວ ຍັງມີໄດ້ມັນ. ເຈົ້າຂອງກໍໄດ້ <laughs> ຢ້ານແຟມເລີ່ມ ນັ່ງຄາຈັກພັກ. ຕອນນີ້ຝົນສະຫວ່າງລະ ອ້າຍເອົາກະຕ່າມາເຮີນີ້ ເປກກ່ອນ ຟອງ ເອີ ນີ້ ເຕະອອກລະ ຄອງໃໝ່ ລອງຄອງໃໝ່ ຝົນສະຫວ່າງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປແລ້ວບັດນີ້ກະ.
เจ้าครับ โอ้ ได้กบตัวหนึ่งละ ออกมาตะบ้านกันละ นี่ ตอนนี้หาก็ออกตะบ้านพี่น้องเอ้ย หาได้กบไปตัวหนึ่งละ อ้ายเพิ่นย่างก่อน ผู้อ้ายเพิ่นนะ ฝนกับสว่างนิดจักหน่อย แต่ฟ้ามันเริ่มอยู่ละ แต่ไคแน่ แต่ฝนมันวางแน่ ไปแล้วบัดนี้ละ ซาลากันดึกละ ลุ้นน้ำเดียวมันจะได้หลายเลยนะกบ น้ำทางลงก็ลายซะแล้ว ตามทางน้ำลายก็ละ หาเห็น มันเห็นกบน้อยพี่น้องเอ้ย ต้องเฮาเดินนะ อายเพิ่นเฮาเดินเท่าละ แต่พอแต่ย่างตามทางนี่นะ เฮาเดินหน้าพุ้นละ น้ำก้อน น้ำก้อน เมื่อกี้ว่ามีเฮาละ เฮานำอาย เยื่องเข้ามาประเทศกบ ก็เลยเฮามา จะไปเชียวละ กบมันยังเลยพี่น้องเอ้ย เยื่องเข้ามาเห็นแสงตามันนะ ตกมาแห้งอีกนะ ฝนเลย ผมพอแล้วผม เอาพวกนี้เลย เนี่ยมันจะลักออกหรือมันจะหูนะ ตัวบางเยอะ ฝนตกก็ยังลักอยู่ สองโต สองโตดอกมันเอาตัวนี้ หาตัวนึงอยู่ ตัวนึงอยู่นี่ มีท่านพี่น้องเอ้ย ตัวนั้นก็เยอะชัดดีละ มีได้มัน โอ้ย เสียดายตัวนั้นอะดิ หาได้กบสองโตพี่น้องเอ้ย หาตัวนั้น แม่นกบหรือบ่นะ เจ้าเขียนหน้ามันจ้ะ โอ้ ฝนสว่างก็ได้พี่น้องเอ้ย เลาะลงไปเฮือหน้าก่อน เบิ่งคันนาก่อนนะ เบิ่งน้ำหลายเลย ป้า ตัวเลี้ยวมาสิ ตะพีสิคือโทมละเขานะ เดี๋ยวลองก้านตามคันนาแล้วเบิ่ง ได้ 10 ตัวก็เอานะมื้อนี้นะ ตัวนี้ซ้ำ 2 นิ้ว 3 นิ้วนี่นะ เห็นกบแล้วสองโตอยู่ตะหน้าพุ้น หาจักได้มันหรือบ่นะ เบิ่งเป็นตะลัก เอ้ย มีมูบอยู่เพิ่น ปาจองก่อน ยังมีได้มัน ยังตัวหนึ่ง นี่ โตนป้อมพร้อม น้ำนะกำลังมาเลยน้ำนะ แต่ว่าเฮามีจิบปีนี้ จิบขาดหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ยามจิบ ตัวนี้อยู่น้ำเลยตัวนี้ บ่ได้เลย มีเยอะเบ้อเลยนี่ ตีนมันคือเป็นแบบนี้พี่น้อง คือตีนขาด จึงใช้งูกินนี่เนาะ ตัวนั้นมันเยอะเลยตัวนั้น สาไปได้เด้อ มันลักเนาะ ก็คิดว่ามันจะโหมาแล้ว มันลักขนาดโลด เพิ่มความเริ่มนะ ความเริ่มขนาดโลดพี่น้อง เพิ่มก็ คน ปลาก็มาขึ้นแบบนี้ได้ ปลามันลิ้น ลิ้นน้ำไหล กบ นี่ ตอนนี้นะฝนเซาแล้วพี่น้องเอ้ย ก้านกบกะมีได้พี่น้องเอ้ย กบมีออกมันเลย มันมีมันเลย เขาก้านชุดนั้นได้เท่าไหร่ เขาว่ามันเยอะแล้วมันอยู่ป่า เขาว่าละกบนะ เคมากับพ่ออยู่นี่สองโตดองไปละ ยังเบิ่งมันได้ตัวนี้ นี่นั่งกระป๊อกอยู่ ตัวบักเยอะเลย ตัวบักเยอะเลยพี่น้องเอ้ย กบนะ เลี้ยงซาด โอ้ มีได้ซ้ำ พอตัวเยอะเลยนะ แต่ไม่รู้มันจะได้หรือบ่นะ กบนี่ตัวลักๆ พี่น้อง นี่ตัวหู โตนป้อมพร้อม โอ้ คันโตน้อยๆ ส่ำนี้ได้พี่น้องเอ้ย โตใหญ่ไม่ได้ ตัวน้อยยังมีทางรู้จักความเด้ <laughs> ตัวต้อมพร้อม ตัวน้อยมันนั่งแค่น้ำ มันตัวต้อมพร้อม โอ้ เสียดาย เสียดายเด้ มาเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุ้นนำเดียวว่าข้อยจะได้กบสักโตนะ เอ้ย ไปเปิดคลองก่อน แทน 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 นี่โตกบนี่ เออ นี่กบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโตบ่ ฮอดบ่ 10 โตประมาณนั้นเนาะ ประมาณนั้นเลยพี่น้องเอ้ย พอปันเช้าอยู่แล้ว ได้ก็ได้กบน้อยมันส่วนหลายนะ กบโตเคอะๆ โตนี้ โตเยอะแน่ มันฮู้จักความละ มันเยื่องไฟไปเสื้อน้อยนึง ก็ดอกจนๆ เลย ได้แต่โตมีจักความนะ <laughs> นี่ก็คะแนนมันได้แล้วเนาะ อะ เดี๋ยวหาอาบน้ำก่อนบัดนี้ หาพักผ่อนก่อน เดี๋ยวพบเดี๋ยวเช้าพุ่นละพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเลย มาเบิ่งลุยคลองอีพอ ไขเบิ่งด้วยหั่น มีบ่หั่น <laughs> กบน้อย
กบน้อยเด้
เออ กบน้อย นี่ก็สามารถเทาะด้วยหั่น เทาะเลย อ้าว นี่โต นี่กบนี่ หมดแล้วบ่ มีแม่น อันนั้นหมดแล้ว อันนี้เขียดตะปาดเด้อ นี่เด้อ มีแม่นกบเด้อ
นี่เขียดปาดเด้อ
นับมึงเลย นับด้วยหั่น นับด้วยหั่น นับด้วยกบนะ นับด้วย นับด้วยสักโต
สักโตได้
นับด้วย นับเป็นนี่เจอ อันนี้เป็น เริ่มพอนับ หนึ่ง สอง สอง สี่ หก แปด 10 12 โต ได้กบ 12 โต เอ็นเอาเลิกกินสลา ฮะ
เออ กิน
เออ ได้กบ 12 โต ตอนนึ่งข้าวอยู่ เดี๋ยวค่อยอยู่โคกกบก่อน เดี๋ยวใส่ขี้ก่อนนะ แล้วก็อ้อยปิ้งให้น้องกีบแน่ ค่อยจะแกงเสื้อหน่อไม้ส้มนะ กบนี่ ฝนก็ยังมืดคือเก่ายังตกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตกยี่ๆอยู่ฝนก็ นี่ใส่ขี้แล้วแล้วอันนี้จะแกงอันนี้ อันนี้ปิ้งอันนี้นะ ถ้าเกิดก้อนปิ้งกัน ตั้งไว้นี่เขาสูงอย่างปิ้งนะ เดี๋ยวเอาหน่อไม้อันหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองมาล้างก่อนนะอันนี้คือหน่อไม้ตัวใหม่เลยเด้อ อันนี้ตัวเก่านี่ เอาตัวเก่านี่มาแกงตัวใหม่นี่มียังทันเป็นครับ ดำได้ อันนี้ขาวอยู่ดำก็มีดำก็มีปาดเลอนะ
บ่ได้ดำจ้ะนะ
หน่อไม้นี่คือหน่อไม้ไผ่เด้อหน่อไม้นี่เด้อ หน่อไม้ไผ่กระดงบำๆถึงหมด แกงเสือกบน้อยเนี่ย ล้างคักๆก่อนมันพอมาคำนี้ล้างมันจะส้มเอาเลย ซ้ำนี้ก็พอละ ล้างก่อน ล้างขันเลย ล้างแล้วล่ะ ในปั้นหนึ่งเหรอ เจ้าแกงหลายคนเจ้าไว้นี่ พอดีแหละ ตำแจ่วก่อนนะมีกระเทียมนำเลย ตัวที่คือมันข้าวนะ คือแป้งโน่ก็เสิร์ฟไปเลย น่านี่ เจียวตำแล้วนะนี่ไฟตู้ค่อยเสิร์ฟไปเลยนะ ไปเจียวก่อน เชื่อหลายแล้วย่ำเพชร เชื่อมีมดซ้ำนี่
ใช้โลด บ่เผ็ดดอก
ผู้ต่อยกีตาร์ฟังก็ต่อยอยู่ มองหนึ่ง ต่อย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 มันเล่งมันเล่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอายาละ นี่เพื่อนแน่อยู่นี่นะ
นี่ชื่ออยู่นี่
มีเชอร์เชอร์กับพี่เดออี
เจ๊กับชง
แล้วกับพี่เดออี
ชง
เจ้าก็ถามทงนั่น
อันนี้ได้สาพี่เดอสานี่
น้อง
นมอ๋อเตรียมไปอยู่น้ำไม่ มีเชอร์เชอร์กับทรงพอได้เป็นเด้
นมไปขนมไปซื้อ
นม สองอันสองกล้อง
กินเบิดบ่ลูกสองกล่องอะ
แม่บอกกินน้ำ
กินน้ำบ่
กินก็บ่กิน
ว่าข้างนี้ลายแค่ได้
เบิ่งหมอก่อน พดแล้วนะ คนก่อนโอ้เป็นตะเพชรขนาดพี่น้องเลย พริกแห้งเหรอ ตากลมนี่เปื่อยไปแล้ว จะได้ปรุง ปรุงกับปิ้งเขต น่าจะสุกแล้วเขาว่าได้ ปรุงก่อน ขาปิ้งเขตต่อ เดี๋ยวตักแกงกบก่อนนะ มึงปีนเขตนะ สุกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นี่มาเช้าๆเดี๋ยวนี้ กินข้าวกับปิ้งเกตบ่ปิ้งกบแหละ
มันเกาแหละ
เอากับปิ้งกบแหละ
เขาเอาไปปิ้งกบเนาะ
นั่งดีๆสิลูก
โอ้ย
ชงเพิ่นกระแตะล่ะแตะดุล่ะ
นั่งดีๆได้หัน
ช่วงขาดที่เลย
อุ้ย ไม่เหรออะไรนะ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
พี่เด้อ
นั่งดีๆเอิ้นนะว่าป้าลุงนะ ป้าลุงกินข้าวเด้
นั่งตะมอบนะ
อ ป้าลุงกินข้าวเด้อว่าสิลูก
กระดูกขามันนี่อ่อนเท่าไหร่ กบน้อยนี่
ไข่มันบอกขาวๆนี่
ไข่มัน ไข่เขียดตะปาด แซ่บเลย
เอาลูกเอากินมันอิ่มจากไปหาแม่
ไอ้
เด้อ นั่งกบน้อย กินบ่กับข้าวนะมากินบ่ ป้อนไหม เนื้อป้อนไหม
เอาลูกเอา
แน่
มือฝนมาแล้ว ถ่วมคักๆบ่บัด นั่งขึ้นมาแล้ว นั่งเขาอีกคนอีพอค่ะ
น้ำพี่พอนี่ น้ำเป็นบ่ ข้าวกินน้ำอิ่มที่เรียบร้อยนะคอยกะ จะได้ไปให้ต่อบาดนี้ ไปให้อันไปเบิ่งฝ่ายก่อนพี่น้องเอ้ยเจ้าว่า น้ำล้นฝ่ายได้ไปจักไปเบิ่งปลาบืนนะ กะคลิปนี้กะจะได้เอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยรอคลิปต่อไปนะ กะขอขอบคุณกับเจอนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าพอได้ไหมพี่น้องเอ้ย